สมองของลูกนะคะ ถ้าเราอ่านนิทานภาษาอังกฤษให้กับลูกฟังบ่อยๆ สมองของลูกก็จะได้ออกกำลังกายค่ะ คำนี้ครูเนเน่ชอบมากค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเขาจะได้พัฒนาแล้วต่อยอดเซลล์สมองของเขาไปด้วยค่ะ เรื่องของภาษา
ขอต้อนรับคุณพ่อคุณแม่เข้าสู่ Podcast ก่อร่างสร้างเด็กค่ะ เตรียมความพร้อมด้วยการอ่านนิทานภาษาอังกฤษ เราอยู่กับแม่บีมและคุณครูเนเน่ คุณครูเนเน่คะ เรามีวิธีการเลือกนิทานยังไงบ้างคะ แล้วก็เราควรจะเริ่มจากนิทานภาษาอังกฤษเลยไหมคะ
ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะคะว่า ลูกวัย 1-3 ขวบเนี่ยเขาจะมีการพัฒนาที่รวดเร็วเรื่องของภาษาอังกฤษ ดังนั้นเนี่ยสมองของเขาจะพัฒนาได้รวดเร็ว แล้วก็มีความยืดหยุ่นในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษภาษาใหม่ๆ
อืมค่ะ
นะคะ ผู้ปกครองบางท่านก็จะรู้สึกว่าพร้อมแล้วหรอ เรียนได้แล้วหรอ แต่จริงๆแล้วค่ะ
ค่ะ
เป็นช่วงวัยทองในการเรียนรู้ภาษาใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สมองของเขาจะมีการพัฒนาที่รวดเร็ว ดังนั้นเราสามารถใส่ได้ทุกภาษาให้กับเขาเลยค่ะ
อืม
มันเป็นการสร้างความคุ้นเคยนะคะ แล้วก็คุ้นชินกับสำเนียง แล้วก็เสียงภาษาอังกฤษค่ะ ดังนั้นเนี่ยความเข้าใจภาษาอังกฤษเขาก็จะดีในอนาคตนะคะคำหนึ่งที่ครูเนเน่ชอบมากเลยก็คือ
ค่ะ
เขาจะบอกว่าสมองของลูกได้ออกกำลังกาย
อืมค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้เรียนรู้แค่ภาษาเดียว แต่ไม่ได้บอกว่าการเรียนรู้ภาษาเดียวจะผิดนะคะ แต่ถ้าเรามีโอกาสในการส่งเสริมลูกให้เรียนภาษาอังกฤษได้ หรืออ่านนิทานภาษาอังกฤษให้กับลูกได้ เขาก็จะมีพัฒนาการด้านต่างๆ ที่ดีขึ้นในอนาคต เรื่องของการเรียนรู้ ภาษาต่างๆได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ภาษาใหม่ๆในชีวิตเขาได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญเนี่ยเขาสามารถคุยกับคุณยายเป็นภาษาไทย เขาสามารถสวิชเป็นภาษาอังกฤษกับคุณแม่ หรือเขาสามารถไปเรียนภาษาจีนกับเหล่าสื่อได้แบบนี้เป็นต้นค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราเริ่มการเลือกนิทานโดยใช้ภาษาอังกฤษเลยได้ไหมคะหรือว่าเราใช้สลับกันไปมาไทยอังกฤษคุณเนเน่มีความแนะนำยังไงคะ
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าการเลือกนิทานนะคะ หรือเลือกภาษาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละครอบครัว ว่าเราจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหน
ค่ะ
คุยกันกับคุณพ่อค่ะว่าเราอยากจะส่งเสริมให้ลูกคุ้นชินกับภาษาอังกฤษเพียงอย่างเดียว หรือเราจะสลับกันทั้งภาษาไทยและใช้ภาษาที่2เป็นภาษาอังกฤษก็ย่อมได้ ครูเนเน่จะพูดถึงเรื่องของการใช้นิทานภาษาอังกฤษก่อนนะคะ วันนี้มีตัวอย่างนิทาน
อ๋อค่ะ
มาแนะนำในแต่ละช่วงวัยนะคะ เริ่มจากวัยแรกก็คือ 0-1 ขวบนะคะ
ค่ะ
จะแนะนำเป็นเรื่องนี้ค่ะ Brown bear brown bear what do you see ในนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ง่ายๆนะคะ
อืม
เป็นคำศัพท์สั้นๆง่ายๆ ง่ายต่อคุณพ่อคุณแม่เอง แล้วก็ง่ายต่อตัวลูกเองด้วยค่ะนะคะ ส่วนช่วงวัยที่2อะค่ะ ก็จะแนะนำเป็นเรื่อง The Very Hungry Caterpillar เรื่องนี้เนี่ยก็จะเริ่มมีประสบการณ์มากขึ้น ลูกเราจะเริ่มมีประสบการณ์มากขึ้น ออกไปสู่โลกกว้างมากขึ้นนะคะ เช่นมีการเคยเห็นผีเสื้อไหม เคยเห็นหนอนไหม ได้ทานแอปเปิลหรือเปล่านะ
ค่ะ
นะคะ มีลูกแพรนะคะ มีสตรอเบอรี่เคยกินหรือเปล่าอย่างเงี้ย เขาจะมีประสบการณ์ร่วมกับหนังสือเล่มนี้นะคะ
ค่ะ
ส่วนช่วงวัยที่3เนี่ยก็จะเริ่มมีคำศัพท์มากขึ้นแล้วค่ะ คำศัพท์มากขึ้น เช่น อาจจะเป็นเนื้อเรื่อง Rainbow Fish อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าดูข้างในเนี่ยค่ะ เราจะเห็นว่า เนื้อเรื่องค่อนข้างเยอะ
อืมค่ะ
นะคะ เนื้อเรื่องค่อนข้างเยอะขึ้น แต่ว่าอย่าได้ตกใจไปว่า อู้ เราอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้ มีวิธีบอกค่ะ แต่สรุปแล้วนะคะ ในทุกๆเรื่องเราไม่ได้บอกว่าเรื่องนี้เหมาะกับอายุ1ขวบเท่านั้น เรื่องนี้อายุเหมาะกับอายุ2ขวบเท่านั้น แต่ว่าจริงๆอ่านได้หมดเลยค่ะ อย่างเช่นเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
เราสามารถ not a box นะคะ not a box ก็เป็น มีคำศัพท์สั้นๆเองค่ะจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้าตามทฤษฎีก็คือต้องอ่านเฉพาะเด็ก1ขวบหรือเปล่านะ เราสามารถใช้ได้ตั้งแต่3ขวบขึ้นไปเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะมันเป็นเรื่องของการจินตนาการ เรื่องนี้เขาจะบอกเลยว่า
อืม
ไม่ใช่แค่ box นะ แต่มันเป็นอะไรได้อีก ลูกก็จะเกิดความคิด แล้วก็การใช้จินตนาการค่ะว่า อะไรบ้างที่มันมีรูปทรงที่เป็นสี่เหลี่ยม คล้ายๆกล่อง แล้วเขาก็จะสามารถเทียบเคียงได้เป็นต้นค่ะ
ค่ะ ฉะนั้นเราก็คือมีหนังสือที่แนะนำตามช่วงวัยแต่ยังไง่ก็ตามเนี่ยไม่ได้บอกว่าหนังสือเล่มนั้นจะต้องใช้เฉพาะช่วงวัยนั้นใช่ไหมคะ
ใช ใช่และที่สำคัญคือถ้าเราจะเริ่มต้นในการสอนภาษาอังกฤษ
ค่ะ
อ่านนิทานเพื่อให้ลูกคุ้นชินกับภาษานะคะ เราก็สามารถเริ่มได้จาก
ค่ะ
นิทานสั้นๆก่อนเป็นต้นค่ะ
ค่ะ